กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดี กราบสวัสดีครับผม มา มื้อนี้มาเก็บผักเนาะ เก็บผักนี่คน ผักหยังคือใบบัวครับนี่ นี่ ผักหยังวะ นี่ครับนี่ นี่แหละ ผักจ้องแปคือผักหยังบุ บ่จักละ เดี๋ยวผมสิลงมือเก็บนะครับเนาะ ไปฝากอีแม่กันนะ กินกับป่นแซ่บๆ สิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ นี่ครับนี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ จัดการเลยครับผม โอ้ ตกอยู่ตรงนี้ นี่ครับผม ครับผม เจ้าผักอิหยังบุดอกครับ เขาเอิ้นผักหยังบุดอก นี่ครับผม นี่ครับ บ่ได้ครับ เป็นเอกลักษณ์ผมเนาะ นี่ครับผม นี่เด้อครับผม เก็บไปเรื่อย มาลักของเพิ่นครับนี่ <laughs> ผักทอดผักครับผม อีแม่เรามากินเนาะ เก็บไปอีแม่กินแซ่บๆ ไปค้ำกันกับป่นครับผม เจ้าของกินบ่เป็นครับ บ่มักกิน มันบ่แซ่บ ผักกินผักพวกนี้ กินบ่เป็นครับ นี่ครับผม เจ้าผักอีหยังบุดอก ผมบ่รู้จักชื่อมันไหม ผักจ้องแปบ่คือแบบนี้นะ เฮ้ย โอ้ จักอีหยังล่ะ นี่ครับ นี่ มาลอยครับ มาลอย มาลัก มานี่ มาลอยครับผม <laughs> บอกแฮงบ่ได้ครับ เพิ่นสิได้ยิน แต่เขาสิว่าลักเหมือนเนาะ เขาเว้าแฮงเนาะ ครับผม แซ่บ เพิ่นว่ากินกับป่นครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ากิน เก็บไปเพิ่นกันนะ ครับผม บ่แซ่บก็สิไปหาหมอโกะพุ้นล่ะครับ พอดีผู้เดียวพุ้นล่ะ ครับผม เก็บไปเรื่อยๆ ครับผม ถ้าเจ้าของบ่ทันมานะ โอ้ เพิ่นจะเอาไปปลูกก็ทำจังหน่อยอยู่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเก็บก่อนจักคราวครับ อีแม่ลาวว่าลาวมักกินกับป่นนะครับ แซ่บๆ เหมือนกันนะ ยำปั๊วๆ นะครับ แต่ว่ามีแต่กินอีหลีครับ กินผักนี่ บ่ได้ยำคือซี้นงัวซี้นควายคือว่าเนาะ อย่าเลียเลือด อย่าเลียเลือดนะเขาว่าเนาะครับเนาะ โอ้ ลิ้นพันกันนะครับ บ่ได้แก้เป็นแนวนี้บ่ <laughs> โอ้ หนุกหนานครับผม เก็บจักคราวก่อน ก็สิมีเฮือนครับ มาเลาะยามหนงยามหนู หางหนูหางหนูไปสั่นละ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม ผักสวยๆ ก็คือผักจ๋องแป <laughs> จ๋องผงจ๋องแป ผมบ่จักครับ ผักจ๋องแปหนองฮีพุ้นล่ะ ผมบ่จักนะครับเนาะ เก็บไปเลย ผู้เฒ่ามากินเก็บไปโลดครับ ผู้ใดก็ซ่าง ว่าแต่แม่เจ้าของ พ่อแม่เจ้าของ พี่น้องมากินเก็บไปโลดครับ บ่คิดหยังมากมายครับผม ความสุขของเพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นกินโลด เรื่อยๆ ครับผม เรื่อยๆ ไม่รู้ใครโอ่งครับผม ต้องมาลักเนี่ย บอกยังบ่ได้ครับ <laughs> โอ้เนาะ น้ำตาจะไหลครับผม ครับ ไปเรื่อยๆ เอาไปกินกับพ่อ กับพ่อกับเอาไปหลายเด้อ เห็นกันบ่นาผู้สาวส่ำน้อย เฮ็ดเวียกก็เก่งเด้อครับเด้อ ผู้สาวส่ำน้อย บอกแม่มาขอได้ล่ะ 1500 กับเหล้าขาวกั๊กหนึ่งครับ ค่าตัวผมบ่แพงดอก ทดลองฟรีใช้งาน 1 เดือนเต็มครับผม ถ้ามีดี ยินดีเบิ้ลครับผม ขึ้นแล้วล่ะ นี่ครับผม เรื่อยๆ ทดลองใช้งานฟรีเลยนะครับเนาะ 1500 กับเงินได้ 1500 กับเหล้าขาวกั๊กหนึ่ง ค่าตัวมีส่ำนี้ครับผม กับสำหรับผู้สาวส่ำน้อย ถ้าไม่ดี ยินดีเบิ้ลครับผม เบิ้ลให้ฟรีตลอดชีพครับผม มีผู้ว่าเอาบ่เนาะ เฮ้ย เอาบ่เอาก็อย่าครับ บ่เอาหมู่เจ้าตามไปถึงของห้างเด้นี่ เก็บเรื่อยๆ เรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งครับผม แม่กินแซ่บๆ มันก็น่าเนาะ มีเตียงมันมากินผักนี่ครับ โอ้เนาะ ตามใจเพิ่นก็น่า มื้อนั้นก็ตามใจเพิ่นกินผักแว่นครับ มักกินผักแว่น โอ้ ผมเลยบ่กล้ากิน ผมย้านมันมีขี้กระตือครับ บ่กล้ากินเด้อ โอ้ น่าขาดจ้อย เอาลืมบอกลืมข่าวบอก โอ้ย นะครับเนาะ โอ้ย น่ะ เป็นเอกลักษณ์ผมครับเนาะ จิกหลอดเป็นประจำครับผม โอ้ย ลืมบอกกับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครับ แป๊บนึง แป๊บนึง มีโอกาสได้บอกครับ มีโอกาสเก็บผัก เดี๋ยวเต็งเรามากินนะครับเนาะ ให้อีแม่กินแซ่บๆ กันนะ เฮ็ดได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดก็ได้ มีพ่อมีแม่เฮ็ดให้เพิ่นกินโลด จ่มสัตว์เพิ่นจ่มกะซ่าง บางเทื่อก็เถียง ก็เถียง <laughs> แล้วผมก็ได้ เนี่ยมันถืกเพิ่นควรก็จั่งเถียงนะครับเด้อ มันบ่ถืกบ่ควรก็จะเถียง นี่ครับผม คันเครียดแล้วเบิ่งแหน่ พี่แม่ครับ บ่กินข้าวนำกันเป็น 2 อาทิตย์พุ้น <laughs> ผู้เฒ่างอน เคยเห็นบ่ครับ ผู้เฒ่างอนไหม ผมไปเรื่อยๆ ครับ เก็บเรื่อยๆ ครับ ยามใดพอจะได้เฮ็ดไปกินแล้วครับนี่ ผักจ้องแปะบ่ครับ เขาเอิ้นเนาะ ผักหยังบ่จักละ ผมได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ เฮ็ดโลดครับ เฮ็ดกับผู้เฒ่า เฮ็ดดีผู้เฒ่าดีที่สุดครับผม เถียง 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 ฮักคือเก่าเนาะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตรงนั้นเนาะ เถียงมันก็ได้เนาะ เถียงมันเชื่อก็เถียงเยียดละ มันบ่ถืกบ่ควรเนาะ ไอ้ถืกก็จั่งเถียง บ่ถืกก็ ทุกคนบางคนก็ว่าเถียงพอแต่ว่าดี มันก็แม่นเด้อ แต่ว่าบางทีสำหรับผมนะ มันอันใดถืกก็จั่ง ก็ <laughs> ต้องเถียงกันเนาะ แม่นบ่ สิยอมตลอดก็บ่แม่น ตามนั้นนะครับเนาะ ผู้ใดเชื่อบ่ก็เชื่อ บ่เชื่อก็ซ่างเด้อ <laughs> เดี๋ยวผม เพิ่นมักกินผักนี่เนาะ เก็บไปโลด เก็บโลด ก็เฮ็ดดีกับพ่อกับแม่เจ้าของ เห็นเนาะบาดนี้ โอ้ ยางตาย ฮ้อนก็ฮ้อนบาดนี้ โอ้ ทางบ้านหมู่เจ้าฮ้อนบ่เนาะ บ้านผมคือจั่งฮ้อนคักแท้ โอ้ เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ครับนี่ คันบ่เหี่ยหำบ่อยย่อยออกก็บ่ได้กินเนาะ บ่ได้เงินเขานะครับเนาะพี่น้อง ครับผม เก็บผักไปให้ผู้เฒ่ากินแซ่บๆ เหมือนกันนะ เขามากินนะครับ มันบ่แซ่บ นี่ล่ะ บ่มีอาชีพคือเขานะครับ อยู่บ้านเห็นสิละ โอ้ย แต่ว่าจะว่าเด้อครับนี่ เจ้าของไอ้ฟาร์มหนูเพิ่นได้ดีสว่าเด้อ สาวส่ำน้อย จั่งซี้ก็ได้ <laughs> ขำๆ ครับ ขำๆ นี่กินแซ่บๆ จักคำนะครับเนาะ อ้อ กินข้าวเหนียว กินหลายครับ กินนี่ละ ผมจะเอาไปปลูกด้วยบัดนี้ เดือดครับเนี่ย โอเคนะครับผม สวัสดีครับผม พอแล้ว